บีบหรือเปล่า
มันบ่ออกนะมันบ่ออก
มันมีสลิงกับใส่ได้มันขี้มูกมันตันหมดแล้ว
นาลีจะเอาไหน
นี่นี่สอง
จะเอาไหนจะเอาไหนฉันเอาฉันเอาแบบนี้ฉันระบายเลย
ติดตามแล้วค่ะขอบคุณนะคะทุกคน
โอเค เอาตัวนี้
โอเค
เอาสองอันเลย
ไข่เข้มมันเข้มเข้มกว่าสู
อันไหน
ฮะ
เข้มบักคักเลย
อันไหน
อันนี้อันนี้ก็คือกบกบเป็นคอเนาะ
นี่ ไข่เข้มนี่
ก็เข้มเลยเหรอ
ที่เราอะ
โอเค
เข้มแบบ
อันนี้กระเป๋าเลย
อ้าวมันคืออะไรอย่างเธอ
สีหลายบ่ครับ
ที่เด็ด
มีห้าบาท
เลิศมาก ว่าสีอะไรครับ
หนานะเสียง
นี่นี่เป็นสี
มองที่เธอ
สีสีอะไรวะ
เออระบายสีนี้ก็พอละ
โอเค
ไปเริ่มลงมือ
ตอนนี้ขอกินเลยเก็บเผ็ดก่อน
เด็กหญิงเมษาคาลสินธุ์
อืม
มันยังนั่ง
เก็บเผ็ด
ว้าย
เก็บเผ็ด
มันยุงบอกครับเถอะโอเคเอาเท่านี้พอ
มันเข้ม
มันแก้เผ็ดด้วยแล้วไหม
มา
ผมสิบอกออกข้างเกาเตี๋ย ไม่แน่นท้องเหรอ บ่แน่นท้องเหรอ
ฮะ
บ่แน่นกันร่อน กูจะแต่หาบออก
อ่า เจ้า
อาหารเด้อเอาลงทางเก่าเด้อ
อืม
พี่วิว
บ่เอาผ้ามาเซ็ดเด้อเอาลง
หักออกรถพี่วิวเดี๋ยวเพื่อนเก็บดอก
เอาลง
ว้าว
ผ้ากระซังจากเอาลงทางเก่าเลย กลับเรื่องขึ้น
อ่ะ
โอเค
เลือกเลือกสีเองเลยนะ
วิวมันนี้เขาวิว
หืม
มันนี้เขา หลับเรียนมือนึงด้วย
โอ้สีนี้
ยังเลี้ยงน้องกู
สบาย
อืมเรียนน้อง
เฮ็ดหยังบ่มีหยังเฮ็ดเด้
มาไม่ยัง
เฮซูมือเฮซูมือแล้วกูกับเบิ้ง
มันบ่มี
ถ้าเฮ็ดหยังก็แล้วบอกว่าโดนๆไม่เฮ็ดก็ได้
อืม
ไม่หยังเฮ็ดเด้อ
เอาเอามาไหมรอให้
อะไรเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
เอาไปเอาให้หน่อย
พี่เบียวไอ้ยเบอร์พี่ฮะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมุน
เอ้า มันก็เล่นโทรศัพท์ใช่ไหมมันรู้จักรหัสติ
อืม
ไม่ ไม่ใช่รหัส
เล่น iPad เหรอ
ไฟแผก
เออ iPad กับ iPad เนี่ย
พี่อาร์ตคะอันนี้สีนี้ไม่ได้
ทำไมมันเป็นกล้วยไม่ใช่เหรอ
มัน ไม่ใช่จะดูก่อน
แนวสีไหนหยิบมาให้หน่อย ไป
นี่
เอาถ้าเกิดถ้าเกิดระบายของเธออีกอันหนึ่งนะว่าระบายเช่นกัน
สองเทือสามเทือเราเอาเพิ่นโทรไปกวนเยอะบีเนี่ย
อันไหนวะ
อันไหนวะกระเป๋านี้
มันเน็ตอีบีส่งงานมา
นี่เลย
อ๋อ
ส่งหยัง
สนามอย่าง
ถ้าโดนแล้วอู้เล่น iPad ฉันเตีย
เออจะเรียกไปโทรไปหาอีบี
เอาสีไหนอ่ะ
เลือกเลย
รู้เห็นเหมือน
เอาสีนี้ดีกว่า
ไปเชียงใหม่มื้อไหนยาย
ยี่สิบเอ็ด
ไปเรากลับมาบ่ได้บ่เนี่ยหรือไป
เอา
ยี่สิบสอง
กรุงเทพฮะ
ยี่สิบสอง
จะไปกรุงเทพติ
ไม่ได้ไปกรุงเทพไปกรุงเทพนี่ยี่สิบ
สีม่วงไหน
ไหนนี่ไงสีม่วง
เจ็ดคน กลับมาสารคาม มาเมืองอีสานก่อน
หึ
มาเมืองอีสาน
เลย
นึกหา
ปูซาทา
อ๋อโคกพระ
ไม่ใช่สีม่วง
อันนี้ไงมันมันมีหลายม่วงอ่ะไม่รู้ว่าม่วงไหน
โอเค
มิจจีมิจจีอยุใส่หลาผู้ใดละมิจจีมิจจอ
ใครโทรมา
แม่พี่วิว
นาราซื้อให้ ไหมสีไม่รู้อะจำไม่ได้พี่ เอฟ ซี ส่งมาให้เยอะมากค่ะ
ฮัลโหล
เอาไปน้ำเกีย
แป๊บนึงแป๊บนึง
นะ
หืม
คุณไปงานกันมื้อนี้
อยู่นี่แหละบ้านพี่วินนี่แหละ
นั่งมาเสิร์ฟอาหารมื้อนี้
อยู่บ้านของเขา
แล้วแล้วมาเสิร์ฟเขาขาหมูอยู่
อย่าบอกแม่ไหมแม่แม่แม่วิวจะโทร
เอา เออโอเคโอเค
เราจะด่าอีก
โอเค มันไม่ด่าหรอกเมื่อกี้
ไม่แม่แม่วิวจะด่า
โอ้ โอเคโอเค
ว่าซุมเขาจะหัวเราะใส่เขา
อืมไปเถอะ
หัวลอกก็บ่ได้
เออ
บอ มีวิวโทรมาอีกแล้วสิด่าควายอีก
เออ
พี่ฮาร์ดกับพี่วิวค่ะอันนี้คนระบายสีข้างล่างน้องฮาร์ด
ใช่
คน นี่แหละคนคุยโทรศัพท์เมื่อกี้น้องวิวคนที่แบบว่า ส่งของให้น้องหลินแบบว่าโทรมากลั่นแกล้งน้องหลินว่าส่งของส่งของ
มันด่าด้วย บอกว่า
ตัวอีหลินดา
ด่าค่ะ วิวด่าด่าแม่แม่แม่วิวว่าไม่ใช่แม่แม่วิวจะโทรบอกแล้วว่าสภาพพรุ่งนี้จะเอมานอนด้วย พี่อาร์ตนอนไหน
นอนนี่แหละ
เอาเล
หาความกับหมอแปลงระเบิดที่ยังบุ
ทุกคนใครยังไม่กดติดตามไปกดติดตามไว้หน่อยนะคะ
พี่มาร์คคะ พี่มาร์คแมวเมื่อกี้เข้ามา
ในแมวอะไร
ไอแมงที่เมื่อกี้
แม่แม่ไปกดติดตามหน่อยนะคะใครยังไม่กดติดตาม
แมงเม่าเหรอ
ไอแมงที่ว่ามันบินมานะ
แม่งยังวะ
ยังเมาหมดละ
แมงเมา
เออ
แล้วก่อนที่หน่อยนะหน้าหน้าบ้านเต็มเลย
กวดแล้วนั่นไงไม่เห็นเหรอมันไม่มีแล้ว
ยัง กองไว้น่ะ
อีวิวยังยังไม่เก็บเหรอ
ยัง
นั่นเลยเดี๋ยวให้ด่ามันเดี๋ยวให้มันเข้ามา
ไม่ด่าแล้วไม่ด่าแล้ว พี่วิวใจดี
เลิศ
พี่บิวซื้อข้าวมาให้กินเหรอ
ใช่
โอ้
พี่เบนไปทำธุระนะคะข้างนอก
ไปซื้อนี้ลำโพงพี่บิว
เลย
พี่บิว
เนี่ยคะ
พี่บิวยังเลือดกว่าหน้าบ้านเลยเต็มเลยเบียงเมาอ่ะนะเข้ามาที่บ้านหนูอ่ะ
แล้วใครเปิดประตูล่ะทีนี้
หนูนี่แหละเปิด
ไปเปิดให้แมงเมา
เรียกเข้ามาหนูก็ไปเอาของ มันกลับไปละ
เพื่อ
ไม่รู้
เสียงเพื่อ
อืม ยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยโคตรกลางเลยล่ะ
เฮ้ย
มาอย่าง
นี่ก่อนนี่ก่อน หลินมาเธอ
อีกะลี
หมุยจะเปล่า
บอกเลยค่ะ บอกเลยค่ะต่อหน้าเลยค่ะ
ติ๊กต็อกปิวเลยค่ะ
ตัวไหนอีคิวเตะ
อืม พี่บิวใจดี
อีคิวล่ะ
อ่ะให้หนูหน่อยตลาด
อะไร อะไรข้างล่างอีกเลย
มีอีกนะไม่มีแล้ว มีแค่นี้ ก็สีเลย มันจะไปเออพรุ่งนี้แต่ว่ามันไปแข่งวันนี้
ผู้ใด
พรุ่งนี้จะไปบุญบั้งไฟ
ผู้ใดไป
ไอ้ใครวะ พี่คิว พี่วิวพี่วิวไปไหน
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายไปไหนคะ
ไปบุญบั้งไฟ บ้านพี่คิว
เอาไปเขาผ่านมาและตีหลิน
โสธร
ต้องเขาดันแล้วละตีมันบอก
ไปเก็บปนิติ วิวอิ่มเหรอติ
จะอินไป
ฉันอิ่มแล้ว
อ้าวน้ำโค้งน้ำยังเบิดละตี
พี่เด
อยู่ดี
นี่ใช่ว่าแล้วก็ยุ่งอีกตูนแต่ว่ามันเป็นขวดแก้วมาจาก
มันเสียบ อันนี้นั่น
อืมอิ่มแล้ว เดี๋ยวมาแบบนึงนะคะ
เรียบร้อย พี่ร้านเสียอะไร
ไหนสีน้ำตาล
เออเอย
เอาไหม
พี่ร้านเอาเป็นพี่ร้านลงลงสีนู้นได้ไหมสีชมพูอ่อนๆไม่ให้พี่ร้านสีอ่อน
ไปยัง รอนสีออนใด
พี่ร้านผมขอลงสีให้พี่ร้านก่อน
มาเริ่ม
เพราะว่าพี่ร้านเออสีอะไรดีวะ นี่จะเป็นแบบนี้
เอาสีแดงหรือนั่งแบบนี้
เอาสี นี้ก่อนอืม
เออหยิบมาหยิบมา
อันนี้ อันนี้นี่ สีนี้พี่ร้าน
โอเค
มากินไก่เมลิน
พอแล้ว
พี่เป็ดจะได้
ยังไม่แล้ว ทีวีเอามาให้แล้วนะ เขาจะลงมาให้
เอาอะไร
ทีวี เขาจะส่งมาให้แล้ว
มันสิตั้งไว้ใส่ไปนี่
เลยติดหมด
ติดเอาที่พี่หน่อยออกติ
นี่เป็นน้ำมันมึงด้วยหรอ เห็นไหมแล้ว
หรือว่าร้องเพลงหรือเปล่า
ก็มีเพลงด้วยแล้วก็อ่าเล่น
ที่ลองเกแข่งกันบ่
ผมว่าลงมาเป็น
ถุงดำเลย
หรือจะว่าถั่ว
แต่พอดีอีหานมาสอบร้องเพลงบอก
ดู
ไม่อยู่ตัวเพลงอะไรนี้
เวียนมา อีหานมาร้องเพลงเล่นอยู่นี่กับอีวิว
อันนี้ เลวจากลาวาดี
เร็ว
แล้วก็
แซมเปิดโบเร็ว
แอปเปิลแอปเปิล
เอา
แค่นี้
ไม่ยังเราบอกให้แซมเปิดที่แอปเปิล
แอปเปิล
กินดีวะนี่
เดียว
เออถุงดำ ถุงดำเลยนะไม่มีถุง
อ้าวพี่อาร์ตเห็นพี่อาร์ตอยู่อยู่ในใน TikTok อ่ะ
มานี่ไงถุงดำไง
เห็นที่ไหน
หนูหนูเห็นใน TikTok
ไม่จะเอาเศษขยะใส่ก็ไปไว้ถุงดำลงสิ
เราเห็นพี่อาร์ตใส่ ไอ้ที่มันเป็นแบบเป็นเพชรอะ เออเห็นแล้ว
มาหลอกคือจำดีใช่ปะ
ฉันจำได้พี่อาร์ตไปร้องเพลงที่ไกลๆอ่ะ อยู่มออะไร
แล้วเนี่ย
กระบี่บางสินอ้า อีกแล้ว พี่อาร์ตคะเอาสีได้ไหมเพราะว่าสีอ่อนๆเอาไหม
ไหนเอาสีไหนเอาเหรอ
โอเค
เลยนี่เหรอ
อืม
โลของเรา
เรียบร้อยค่ะ
ไหน มาโบนี้ให้หน่อย
ได้ได้เอาแล้วนี่ก่อน
กินโลด
เอาสลัด
โอเค ก็เห็นกบเราวาง
กบเราอยู่กับพี่
เออ
จะโรงพยาบาลเล่นบ่ได้ติยาย
บอลพวกเพิ่นกลับบ้านแล้วพวกพี่ก้อยพี่ยังกับกลับบุญบังไฟเว้ย ขันจะมีก็มีแต่เปมี่หนึ่งเปมี่สองเปมี่สาม
ถ้าของยามันติดเมื่อไหร่เนี่ย
ไฟมันแตก
ไม่ต้องเรียนแล้วป้าพ่อพ่อไม่ต้องเรียนดอกเศร้า แล้วดีดาอีกแล้วห้ามเล่นนะ
ใคร
ถ้าเล่นแล้วไม่ต้องเล่นเลย อีไฮอุ่นอ้วน
ผู้ใด
มันมีอีอ้วน
อีวิวติ
มันเป็นมันวิว อีวิวสีข้าวกินอ่ะ
เลิศเห็นว่าเลย
ผู้ใดมา
ไออีผมไม่ยาอีกอย่าอีกแหละมาบอก
เขาไปเมกาแล้ว
เออเขาไปเขา
ทำที่บอกเลยค่ะ
เออเขาไปต่างประเทศแล้วเด้อเขาเป็นมาดามแล้วเด้อ
ว่าเป็นโลดมามาอีกกระเทยหัวหยอก บ่อยผู้อื่น โอ้ยไฟก็ขาดก็ขาด ตอเลย
ปิวเด้อนั่งปิวเด้อช่อง TikTok ปิวเด้อ
ฟิวเลยจ้าวันนี้
พี่ฮาร์ดใจดีคุยกับหลินถูกคอพนาเขาว่า
ยังก่อนนะ
เขาว่าพี่ฮาร์ดใจดี ฝากเลยนะจ้าพระเอกเกียงไก่
พระเอก พระเอกน้อยเกียงไก่
พระเอกหน่อยเกียงไก่จ้า
ก็เห็นในติ๊กต็อกค่ะ
จ้า
อืม
พี่เห็นเจอกับดาราคนหนึ่งไปถ่ายรูป
เห็นเห็น เห็นพี่วิวไหมเห็นพี่วิวใน TikTok ไหม
ยังไม่เห็นแต่ว่าเห็นพี่หาด
เลย
ชื่อ TikTok อะไรนะพี่ฮาร์ด
น้องหลินท่าขอนยางค่ะ
โมเมน
ฮาร์ดบิท ฮาร์ดบิทภาษาอังกฤษค่ะไปติดตามฝาก
พี่หา